สวัสดีสมาชิก เนาะวันนี้ เรามาพบกันเช่นเคยครับสมาชิกครับ นะขอกล่าวคำว่าสวัสดีสมาชิกยามเย็นเด้อนะครับ ท้องฟ้าครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะครับเมื่อวานนี้ก็ตกอย่างแรงเลยนะครับที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เด้อแม่เนาะ นะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์ตุ๋ยด้วยนะแม่นะครับ นะวันนี้อาจารย์ตุ๋ยจะมาสอนสูตรวิธีการคำนวณกันแบบยาวๆเลยเนาะหลังจากที่วันศุกร์ที่ผ่านมาอาจารย์ตุ๋ยไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าป่วยเนาะนะครับเป็นโรคภูมิแพ้อากาศนะครับก็ไปหาหมอฉีดยามา1 เข็ม นะครับ แล้วก็กินยาไปพอทุเลา นะครับ วันนี้เลยมีเวลามาสอนสูตรวิธีการคำนวณให้กับ สมาชิกทุกๆท่าน นะครับเราจะไปกันเลยเนาะนะครับวิธีการทำ ไหนใครได้11ตามสูตรที่อาจารย์ตุ๋ยสอนมั่งนะครับ นะครับแต่เราไปเด่นศูนย์กันนะฮะ เนาะแต่เลขแค่5หางเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวงวดนี้เราจะเอาสูตรที่เดินดีที่สุดมาใช้กันต่อนะครับ เราจะตั้งเลข6ตัวรางวัลที่1อาจารย์ตุ๋ยจะขอตั้งเลยนะครับไทยบนนะชุดนี้นะครับ อาจารย์ตุ๋ยขอตั้งเลยนะครับ6 1 3 1 0 6ล่างออก15นะครับ สูตรนี้อาจารย์ตุ๋ยสอนไปแล้ว นะครับสอนไปแล้ว แล้วก็เข้าด้วยนะครับเมื่องวดที่ผ่านมาก็เข้าด้วยนะแต่เราไปเลือกเด่นศูนย์กันนะครับ11ก็มีนะฮะไม่เอานะครับแต่ถ้าใครได้ชมไลฟ์สดก็จะเห็นว่ามันจะมีชุดสรุปจริงๆอยู่5หางนะครับจับวินกันนะครับเราจะเอานำสูตรนี้มาใช้นะครับ สูตรที่1เนาะ เราไปดูหลัก10บน นะครับด้านล่างอาจารย์ตุ๋ยปักหมุดเอาไปแล้วนะใครที่จะเข้ากลุ่มอาจารย์ตุ๋ยตรงปลายนิ้วเขียนว่าด้านล่างสุดเลยนะครับใต้โทรศัพท์ เขียนว่าสูตรคำนวณเลขอาจารย์ตุ๋ยคนไฟบินใครยังไม่มีกลุ่มก็เข้าไปได้เลยฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราจะใช้หลัก10ดึงขึ้นไปก่อนนะหลัก10วันนี้หน่วย10หลัก10บนของเราคือ0ดึง0ขึ้นไปนะครับตามลูกศร นะครับ จากนั้นถอยหลังไป19นะครับถ้าเดินหน้าจะต้องเป็น01เนาะแต่ถ้าคำว่าถอยหลังจะต้องเป็น09จบแล้ว สูตรที่1นะครับ จากนั้นนะสมาชิกครับเราจะไปดูสูตรที่2เราจะไปกันไวๆเพราะสูตรมันนะอาจารย์ย้อนให้ดูประมาณ10งวดเลยนะครับสูตรที่เดินดีมาก เราจะใช้หลักหมื่น ไปบวกหลักหน่วยบนนะหน่วย10ร้อยพันหมื่นหลักหมื่นงวดนี้คือ1ไปบวกหลักหน่วยบนคือ6 6บวก1หรือ1บวก6ผลลัพธ์ออกมาจะเท่ากับ7สูตรนี้จะใช้วิธีการเพิ่มแต้มลดแต้มหรือสูตรกลางปีก หลักหมื่นคือ1หลักหน่วยบนคือ6 6บวก1หรือ1บวก6ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับ7ให้เพิ่มแต้มลดแต้ม7เพิ่มไปก็ต้องเป็น8 7ลดลงมาก็ต้องเป็น6เขาเรียกว่าสูตรกลางปีก จากนั้นสมาชิกจับวินกันได้เลยนะครับอาจารย์ตุ๋ยขอตั้งเลยดีกว่า9 1 3 1 0 6ล่างออก70งวดต่อมาเนาะ610 106 106มันออก2งวด นะครับชุดนี้เล่นบนอย่างเดียวเลย นะครับ ท่านจะได้ชุดนี้ฮะจับวินกันแล้วมันก็จะได้06 07 08 96 97 98เลข6หาง บนอย่างเดียวนะครับ มันจะได้06ชุดบนแบบนี้ จากนั้นเราไปดูงวดที่2เด้อแม่เด้อสูตรนี้เข้าเมื่องวดที่แล้วนะครับ11เต็มๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะย้อนไปดูนะครับหลัก10บนคือเลขตัวไหนก็ตามงวดนี้หลัก10บนก็คือ0ดึง0ขึ้นไปฮะนะหน่วย10หลัก10บนของเราคือ0ดึง0ขึ้นไป ถอยหลังเป็น19จะเป็น09เลขมันอาจจะติดกันนะอาจารย์จะสี่เหลี่ยมมาไว้จะได้ไม่งงนะครับ สูตรที่2วิธีการทำก็เหมือนเดิมฮะสมาชิกครับเราใช้หลักหมื่นไปบวกหลักหน่วยหรือหลักหน่วยไปบวกหลักหมื่นหลัก หมื่นงวดนี้คือ1ไปบวกหลักหน่วยคือ6 6บวก1หรือ1บวก6ผลลัพธ์ออกมาจะเท่ากับ7นะครับ เพิ่มไป1ลดไป1จบแล้วครับ เราก็จับวินกันได้เลยนะครับ หวยงวดต่อมาอาจารย์ตุ๋ยไปไวเลยนะครับ1 2 1 7 8 9ล่างออก64นะครับ เมื่อเราจับวินกันแล้วเนี่ยครับ06 07 08 96 97 98นะฮะ แต่เลข6หางเล่นบนอย่างเดียวนะครับท่านจะได้ชุด789นี่ครับ2ตัวบน89หรือคู่โต๊ดบน นะสูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆแล้วงวดที่แล้วก็เข้าด้วยนะครับแต่สูตรเราทำกันมันไปชนกันที่ศูนย์เราเลยเลือกศูนย์นะฮะเราพลาดกันตรงนี้นี่เอง อาจารย์ตุ๋ยไลฟ์สดก็บอกพวกเรานะว่าบางครั้งเนี่ยตัวชนก็อาจจะไม่มามันอาจจะมาตัวรองนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องตามชุดสรุปอาจารย์ตุ๋ยนะฮะใครเห็น ในสูตรวิธีการคำนวณลงไปเดี๋ยวก็ไปซื้อตามได้เลยนะครับบางทีอาจารย์ตุ๋ยก็อาจจะเหมือนคนไม่มีโชคยังไม่มีโชคนะครับไปตัดตัวถูกออกนะครับแล้วไปเอาตัวที่ไม่ถูกไปใส่แทนนะครับก็มันก็จะเป็นประมาณนี้ เนาะ ตัดตัวผิดนะครับเพราะว่าสูตรเราทำกันแล้วมาชนกันที่ศูนย์งวดที่แล้วก็เลยเด่นศูนย์นะครับก็เลยติดหนึ่งเอาไว้น้อยนะครับ งวดที่ผ่านมาก็นะเกือบตายเหมือนกันพอดีก็ได้หนึ่งหนึ่งช่วยไว้นะครับ เป็นตัวรองไปครับสวัสดีครับสูตรวิธีการทำสูตรที่หนึ่งหลักสิบคือเลขตัวไหนให้ดึงขึ้นไปหลักสิบงวดนี้นะหน่วยสิบ ร้อยพันหมื่นแสนหลักสิบบนของเราคือ8เราก็ดึง8ขึ้นไป ถอยหลังเป็น19จะเป็น87นะครับ จบแล้วครับ ใครยังไม่มีกลุ่มรีบเข้าไปนะครับ ด้านล่างสุดของอาจารย์ตุ๋ยเลยตรงปลายนิ้วเขียนว่าสูตรคำนวณเลขอาจารย์ตุ๋ยคนไฟบินมาเป็นกลุ่มฟรี นะครับเพราะว่าชุดสรุปไม่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาลหวยลาวหวยธกสออมสินหรือแม้แต่รัฐบาลไทยอาจารย์ตุ๋ยจะไม่ลงชุดสรุปหน้าเพจนะครับจะลงให้เฉพาะในหน้าในกลุ่มไลน์เท่านั้นนะครับ สมาชิกที่อยู่ในกลุ่มไลน์จะเห็นเท่านั้นนะครับหน้าเพจจะเอาไว้สอนไลฟ์สดเท่านั้นนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูสูตรที่2เราจะใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยหน่วย10ร้อยพันหมื่นหลักหมื่นงวดนี้คือ2ไปบวกหลักหน่วยบนก็คือ9 9บวก2 2บวก9ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับ11หรือ1นะครับเพิ่มแต้มไปก็ต้องเป็น2 1ลดแต้มลงไปก็ต้องเป็น0เราก็จับวินกันเลยฮะเล่นคู่โต๊ดบน2ตัวบนได้เลยนะครับ งวดต่อมามันก็จะออก3 7 5 8 0 5ล่างออก08นะครับชุดนี้มันก็ได้บนล่างนะถ้าจับดีๆสบายครับล่างมันออก70ใช่ไหมฮะ นะ มันมาได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ทางเดินของตัวเลขมันจะมาเป็นคู่โต๊ดบนหรือ2ตัวบนเยอะที่สุดทุกงวดนะครับ ชุดนี้ก็จะได้80 08ล่างบน นะครับ ก็กราบสวัสดีสมาชิกที่เข้ามาแล้ว วันนี้อาจารย์ตุ๋ยขอไลฟ์ไวหน่อยนะครับปกติจะไลฟ์ตอนทุ่มนึง พอดีนะตอนที่มาพักผ่อนนะครับพอดีมีหลานน้อยอยู่ที่บ้านและตัวเราก็ป่วยด้วยนะครับไม่ค่อยสบายเป็นภูมิแพ้ก็เลยกลัวจะเอาโรคไปติดหลานน้อย ตอนนี้ก็เลยได้เข้ามาพักอาศัยอยู่ที่บ้านสวนนะครับ ก็จะมาไลฟ์สดที่สวนนี่ฮะต่อไปเราก็อาจจะมีการ ไลฟ์สดกันช่วงประมาณนี่แหละนะครับประมาณ 4 โมงครึ่ง5 โมงประมาณนี้เพราะว่าถ้าค่ำมากดึกมากไปก็สัญญาณจะไม่ค่อยดีนะฮะที่สวนเนี่ยแล้วก็ฝนฟ้าอากาศตอนนี้มันมืดนะครับมันเป็นปิดนะท้องฟ้าปิดนะครับ ระบบคลื่นสัญญาณของเราก็จะไม่ชัดเจนเนาะ ไปกันต่อฮะสมาชิกครับเราไปดูสูตรที่หนึ่ง หลักสิบของเราคือเลขตัวไหนก็ตามให้เราดึงขึ้นไปฮะหน่วย10หลัก10ของเราวันนี้คือ0ดึง0ขึ้นไปถอยหลังไป19ก็จะเป็น09นี่ ถ้าเดินหน้าจะเป็น01แต่ถ้าถอยหลังจะเป็น09เนาะเข้าใจเนาะสมาชิก จากนั้นไปดูสูตรที่2เราจะใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยนะครับหรือหลักหน่วยบวกหลักหมื่นนะครับมันก็จะเป็น5บวก7 7บวก5ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับ12เราก็เขียนเลข2ลงไปจากนั้นเพิ่มแต้มลดแต้มครับเป็นสูตรกลางปีก2เพิ่มแต้มไปก็ต้องเป็น3 2ลดแต้มลงมาก็ต้องเป็น1เขาเรียกว่าสูตรกลางปีกนะเราก็จับวินกันได้เลยเนี่ย0 1 0 2 0 3 9 1 9 2 9 3จะได้เลข6หางบนอย่างเดียวนะครับหรือใครจะติดล่างเอาไว้ก็ได้มันมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ นะแต่โอกาสเปอร์เซ็นต์ของการ มาของเลขเนี่ยมันมาบน เสียงอาจารย์ก็อาจจะไม่ค่อยยังเพี้ยนๆอยู่เนาะเสียงอาจจะยังไม่ดี พอมีเสมหะนะครับไปฉีดยามาหมอบอกเป็นภูมิแพ้อากาศนะครับเป็นโรคภูมิแพ้นะครับ เป็นโรคประจำตัวเลยนะครับเจอฝุ่นเจอพวก ละอองฝนนิดๆหน่อยๆไม่ได้เลยครับก็หม่อมบางครับเป็นไข้เลยอาจารย์ตุ๋ยนะครับก็ไปฉีดยามามีเสมหะไอเจ็บคอคอบวมนะครับ มีไข้นะครับหมอก็บอกว่าเป็นภูมิแพ้อากาศนั่นเองนะครับฉีดยาหมดไป300กว่าบาทนะครับก็มาสู้กันต่อนะครับ งวดต่อมาเนาะมันก็ออก8 4 5 0 9 3ล่างออก14นะครับเมื่อเราจับวินกันแล้วเราก็จะได้ชุดนี้9 0 0 9 3นะครับมันจะมาบนอย่างเดียวนะฮะล่างมีมาบ้างนะครับ ก็กราบสวัสดีสมาชิก ที่เข้ามารับชมอาจารย์ตุ๋ยเนาะวันนี้ขอเปลี่ยน ขอเลื่อนเวลาไลฟ์สดนะก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ตรงนี้เนาะปกติเราจะไลฟ์สดกันช่วงประมาณทุ่มครึ่งนะทุ่มหนึ่งทุ่มถึงทุ่มครึ่งประมาณนี้นะครับตอนนี้จะขอเลื่อนเวลามาเป็นช่วงประมาณ6 โมงนะครับ4 โมงเย็น4 โมงครึ่งประมาณนี้นะครับ เราก็ไปดูกระสุนที่1ฮะหลัก10บนของเราวันนี้คือ9ดึง9ขึ้นไปถอยหลังไปถึง9จะเป็น98จบละ ใครทำได้ทำตามอาจารย์ตุ๋ยเลยครับจากนั้นเราไปดูหลักหมื่นบวกหลักหน่วย หลักหมื่นคือ4หลักหน่วยบนคือ3 3บวก4 4บวก3ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับ7นะครับเพิ่มแต้มลดแต้ม นะครับเราก็จับวินกันได้เลยนะครับ หวยงวดต่อมานะครับ เราก็จับวินเลยครับ9 6 9 7 9 8 8 6 8 7 8 8นะครับ 1 5 7 1 9 6 ล่างออก 58 นะครับ เมื่อเราจับวินกันแล้วเราก็จะได้ชุด 2 ตัวบนคู่โต๊ดบนนั่นเองนะครับ 96 อย่างนี้นะครับ ไปกันต่อนะครับ สูตรนี้เดินยาวๆ หลัก 10 บนของเราคือเลขตัวไหนก็ตามให้ดึงขึ้นไป หลัก 10 ของบนของเราวันนี้คือ 9 เนาะหน่วย 10 หลัก 10 บนคือ 9 ดึง 9 ขึ้นไป ถอยหลังไปถึง 9 จะได้ 98 จบแล้วครับ จากนั้นมาดูสูตรที่ 2 สูตรที่ 2 เราจะใช้หลักหมื่นไปบวกหลักหน่วยบน หรือหลักหน่วยบนไปบวกหลักหมื่น มันก็จะเป็น 6 บวก 5 5 บวก 6 ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับ 11 เพิ่มไป 1 ลดไป 1 นะครับ เราจิตจับวินกันแล้วเราจะได้ 91 เห็นไหมฮะ 1991 อย่างนี้ จากนั้นเรามาดูงวดนะงวดเนี่ยเป็นงวดก่อนหน้านี้ที่อาจารย์ตุ๋ยสอนไลฟ์สดไปที่จบชุดสรุปนะที่มันได้เลขประมาณ 5-6 หางนี่ครับที่ได้ 11 บนนะครับ เราก็มาดูชุดเก่าเลย หลัก 10 บนของเราวันนี้คือ 1 ดึง 1 ขึ้นไป ถอยหลังไป 1 9 จะได้ 10 นะครับเพราะหลัก 10 เราหวยมันออก 519 เนาะหลัก 10 บนของเราคือ 1 ดึง 1 ขึ้นไป ถอยหลังไป 1 9 จะได้ 10 จากนั้นใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วย มันก็จะเป็น 9 บวก 1 1 บวก 9 ผลออกมาเท่ากับ 0 หรือ 10 เนี่ยนะครับ ลดไป 1 เพิ่มไป 1 เห็นไหมฮะหวยงวดต่อมาเนี่ยมันออก กระดาษไปหมดขอขยับมาตรงนี้นะครับ มันออก 2 9 7 4 1 1 ล่างออก 92 นะครับ เห็นไหมฮะนะครับ ที่อาจารย์ตุ๋ยสอนเมื่อล่าสุด แต่อีกสูตรนึงอ่ะเราไปทำกันแล้วมันจะชนตองศูนย์ใช่ไหมเราไปเลือกเด่นศูนย์ไงนะครับ เนี่ยเมื่อเราจับวินกันแล้วอ่ะที่อาจารย์ตุ๋ยจับวินให้มันก็จะได้ 9190 นะครับ 9190 01 นะครับ แล้วก็ 00 แล้วก็ 11 มันจะได้ 5 หางเมื่องวดที่แล้ว แต่สูตรนะอาจารย์ตุ๋ยไม่ได้ลงชุดสรุปให้นะครับ ไปตัดเอาเพราะว่าไปเลือกไอเด่นศูนย์ใช่ไหมนะครับ แต่ก็ได้นิดหน่อยนะ เพราะฉะนั้นแล้วสูตรชุดสรุป ไม่จำเป็นที่จะต้องไปตามชุดสรุปของอาจารย์ตุ๋ยใครเห็นตามสูตรนี้ไปเล่นได้เลย เพราะสูตรนี้เดินดีมาก แล้วก็ให้ยึดสูตรนี้เป็นตัวเลขในงวดที่จะเล่นนี้นะครับ มันเข้า 11หวยออก 411 เรามาดูงวดล่าสุดครับสมาชิกครับ หลัก 10ของเรางวดนี้มันออก411คือ1อะ ถอยหลังไป19จะได้10บนงวดนี้ให้ยืน10ตัวเดิมฮะ นะ ให้วิ่งให้ลูด10นะวิ่งบนนะบนเด่นบน นะครับ เด่นบนไทย นะครับ16นะครับทับ2ทับ66นะครับ จากนั้นเราไปดู สูตรที่2หรือสูตรสุดท้าย ใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยบนแบบนี้มันก็จะเป็น9บวก1 1บวก9แล้วมาเท่ากับ0มันเป็นเลขตัวเดิม เห็นไหมฮะ งวดที่แล้วมาได้1 1 0นะครับ แล้วสูตรนี้นะครับก็ได้901สูตรนี้ได้10เหมือนกันนะครับ901เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้ว เลขมันจะมาตัวเดิมคือตัวนี้ คือ91 90 1 01 00แล้วก็11ชุดเดิมฮะ ชุดนี้เป็นชุดเดิม นะ11ออกไปแล้วอย่าไปตัดทิ้งนะ ไอ้06งวดที่แล้วนู่นมันออก2งวดซ้อนเลยเห็นไหม106 106อ่ะอย่าไปตัดทิ้งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วชุดสรุปของเรางวดล่าสุด นะครับ จะได้91 90 01 00แล้วก็11 5หางบน นะครับ อย่างสมมติว่า11มันออกไปแล้วเนาะอย่าไปตัดทิ้งครับเพราะว่า0 106 106มันออกติดต่อกัน2งวดมันจะออกซ้ำได้เลยมันอาจจะนะครับ เราอาจจะมีเทคนิคการเล่นอาจจะเล่นเบาๆนิดนึงนะมันออกไปแล้ว จากเคยซื้อหางละ20ก็เหลือตัวละ10 บาทไอ้11อ่ะ จากนั้นก็ไปเน้นไอ้91 9 10 01อะไรเงี้ยนะครับ91 90 01 00นะอาจจะเขียนให้ใหม่ นี่ไม่เกี่ยวนะครับมันก็จะเป็น91ตัวเดิมกันเนาะ91 90นะครับ91 90 01 00นะครับแล้วก็11เนี่ย เลข5หางวดนี้ นี่คือชุดบนงวดวันที่16เดือน2ปี6หรืองวดที่จะถึงนี้อีก13-14วันเนี่ยนะครับ นะ เลขออกมาตัวเดิม นี่คือชุดสรุปบนอาจารย์ให้บนไปแล้วนะ แต่พูดวันพรุ่งนี้อาจารย์ตุ๋ยก็จะมาสอนอีกวันหนึ่งนะติดต่อกันเลยเพราะว่า อาจารย์ตุ๋ยจะไลฟ์สดทุกวันจันทร์กับวันศุกร์เนาะพอดีวันจันทร์ที่ผ่านพอดีวันศุกร์ที่ผ่านมาอาจารย์ตุ๋ยป่วยนะครับไม่ค่อยสบายเลยไปหาหมอ ก็เลยลงโพสต์ไปแจ้งสมาชิกว่า จะไลฟ์สดวันอาทิตย์แล้ววันจันทร์ก็เป็นวันไลฟ์ปกติอยู่แล้วก็จะทบดอกทบต้นให้เลยนะครับวันพรุ่งนี้ เป็นวันจันทร์นะฮะช่วงเย็นๆก็น่าจะเป็นประมาณช่วงนี้แหละนะครับประมาณ 4:30 ถึง 5 โมงเย็นเนี่ย เรามาเจอกันเวลาเดิมนะครับเพราะว่าทุ่มครึ่งนี่จะไลฟ์ไม่ได้เพราะว่าระบบอากาศมันมืดนะครับ แล้วก็ คมชัดลึกนะครับ ระบบแสงสีเสียงมันอาจจะไม่ชัดนะครับ ก็พรุ่งนี้เรามาพบกันอีกครั้งประมาณ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นนะประมาณนี้นะครับ หากไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ยกเว้นว่ามันเกิดกรณีอุบัติเหตุฉุกเฉินด่วนเดี๋ยวอาจารย์ตุ๋ยจะโพสต์แจ้งไปว่าอาจจะไม่ได้ไลฟ์หรืออะไรอย่างนี้ แต่น่าจะไลฟ์นะครับพรุ่งนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับสมาชิกครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องรอชุดสรุปอาจารย์ตุ๋ยเลย ท่านเก็บชุดนี้เอาไว้เลย 91 90 01 00 แล้วก็ 11 5 หางเนี่ยเอาไปแทงบนไว้เลยงวดนี้นะครับ เพราะว่าสูตรนี้มันเดินดีมากกี่งวดเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 งวด เข้ามาตลอดเลย8 งวดไม่มีหลุดเลย ให้ยืนสูตรนี้เป็นสูตรบนนะครับ 91 90 01 00 11 นะครับนะแล้ววันจันทร์เรามาพบกันใหม่ เวลาเดิมประมาณ 6 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นนะครับ ก็หวังว่าสมาชิกที่ดูได้สดก็น่าจะพอได้ค่าขนมกันพอสมควรเนาะ11นะครับแต่เราไปเด่นศูนย์เสียดายจังนะครับ วิ่งศูนย์ได้เยอะเลยงวดที่แล้วนะครับ ก็เนาะปิดเป็นพระชนะเป็นครูนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะเราก็มาสู้กันต่อนะครับ ทางเลขของเราก็เดินดีครับสูตรนี้นะครับ แล้วก็อาจารย์ก็จะหาสูตรดีๆนะครับ มาสอนให้กับสมาชิกทุกๆท่านที่ยังเป็น FC ติดตามอาจารย์ตุ๋ยอยู่เนาะ